ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม หลังจากห่างหายมาหลาย โอ้ หลายเดือนนะครับพี่น้องครับ เดือน 2 เดือน 2 เดือนกว่าแล้วมั้งนะครับ ที่หนุ่มบิมบ่ได้ลงคลิปนะครับผม ยากนะพี่น้องนะ <laughs> นะครับ หนุ่มบิมก็ได้กลับมาเฮ็ดงานในอิสราเอลอีกแล้วนะครับผม เป็นเทื่อที่ 2 อีกแล้วนะครับ มาเฮ็ดงานในอิสราเอลนะครับผม เพิ่นต้องการคนเก่านะครับผม คนเก่าที่กลับไปตอนช่วงสงครามนะครับผม เพิ่นต้องการคนเก่ากลับมานะครับ ต้องการคนเก่ากลับมาก็เลยติดต่อมานะครับผม ได้กลับมาคือเก่า อยู่บ้านอยู่บ่ได้นะครับผม <laughs> อยู่บ้านค่าใช้จ่ายหลายนะครับผม อยู่บ่ได้นะครับ ข้าวไข่ดาวจานละ 70 บาท อยู่บ่ได้ครับผม พี่น้องครับ <laughs> ค่าใช้จ่ายหลาย เอ้า บ่เว้าหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ได้ส้มตำนะครับผม ส้มตำกินกฐินนะครับผม โอ้ย พี่น้องครับ คันผู้ใดได้ฟังหู ใส่หูฟังเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เขากำลังยิงกันอยู่ <laughs> ตอนนี้ยิงกันอยู่นะครับผม ยิงกันทุกมื้อนะครับผม แต่ว่าเป็นทางอิสราเอลยิงไปนะครับผม ยิงไปซะหลายกว่านะครับ เขาก็ยิงมาอยู่นะครับผม สองสามเทื่อที่หนุ่มบิมมา 2 เดือนนะครับผม เขาก็ยิงมาอยู่นะครับ ว่าหนุ่มบิมติดเขตกาซานะครับผม เขตชายแดนเลยนะครับ อยู่ภาคใต้นะครับ <laughs> ลงกลับมาก็กลับมาอยู่ภาคใต้คือเก่านะครับ เอ้า บ่เว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อ คันเว้าหลายมันสิไปหลายนะครับพี่น้องครับ หนุ่มบิมได้ส้มตำนะครับผม ตำเองเมื่อกี้นี่แหละ ยอดกฐินนะครับผม แล้วก็ใบกวางตุ้งนะครับผม ผักกาดกวางตุ้ง ยอดกฐินก็เอามาอยู่หลังห้องนะครับผม ยอดกฐิน กวางตุ้งก็เอามาจากไอ้สวนนะครับ ข้าวเหนียวนะครับผม เผื่อไว้นะครับ มาพี่น้องครับ กินนำกันนะครับผม บ่เว้าหลายนะครับผม หิวข้าว <laughs> หิวข้าวแล้วนะครับพี่น้องครับ มา <coughs> สอดส้มตำนะครับผม เผ็ดๆ เลยนะครับ มะกอกกรอบ มีปลาย่างในเข้ากันเลยพี่น้องครับ แซ่บๆ เลยผมเนาะครับ คันผู้ใดใส่หูฟังน่าจะได้ยินนะพี่น้องเด้อ เสียงปืนใหญ่นะครับผม รถปืนถังนะครับผม ยิงไป บาง 2-3 มื้อที่ผ่านมายิงกัน โอ้ กาย 24 ชั่วโมงเลยพี่น้องเด้อ ทั้งวันทั้งคืนนะครับผม แล้วก็ตอนเช้าอีกนะครับ ยิงกันนะครับผม แต่ว่าส่วนหลายเป็นอิสราเอลนะครับ ผมยิงไปนะครับ เขาจะกำหนดเมืองไว้เลยว่ากลุ่มไอ้ฮามาสมันอยู่เมืองใดนะครับผม อยู่เมืองใดของเขานะครับผม เขาจะกำหนดไว้แล้วก็อพยพคนออกแล้วก็ถล่มเลยนะครับผม 2-3 มื้อที่ผ่านมา โอ้ ยิงกันอย่างคัก แต่ว่าเป็นอิสราเอลนะครับผม ยิงไปซะหลายกว่า เขาก็ยิงมาอยู่สองสามเทื่อนะครับ หนุ่มบิมก็เฮ็ดงานอยู่ได้หมอบคือกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวหลายคนก็ถามนะครับผมว่า คันมันอันตรายเป็นหยังคือกลับมาเฮ็ดคือเก่านะครับ จั่งหนุ่มบิมเว้าไปนะครับผม ภาระหลายนะครับผม เพิ่นก็ถามหลายๆ คนนะครับ เป็นหยังคือกลับมานะครับผม ภาระมันหลายนะครับผม อื้อหือ กินไปนำเด้อพี่น้องเด้อ กินไปนำ ฟังเสียงปืนไปนำนะครับ แต่อรรถรสดีนะครับผม ถ้าอยากให้ดีต้องใส่หูฟังเลยพี่น้องเด้อ ที่ได้ยิน นะครับ <coughs> อยู่บ้านอยู่บ่ได้นะครับผม อยู่บ้านหาเงินบ่ได้นะครับ หาเงินเดือนละ 40,000 50,000 หาบ่ได้นะครับผม แต่ว่าอยู่อิสราเอลก็หาได้นะครับผม เดือนละ 40,000 50,000 40,000 50,000 นี่คือหมายความว่าส่งกลับบ้านนะครับผม นะครับ ส่งกลับบ้าน 40,000 50,000 นะครับ ส่งได้นะครับผม ส่งกลับบ้านได้นะครับ แต่อยู่บ้านเฮามันส่งบ่ได้นะครับผม หาบ่ได้เลย เดือนละ 40,000 50,000 นะครับผม หาบ่ได้นะครับ หาได้ค่าใช้จ่าย ค่าอยู่ค่ากินนะครับ ถ้าเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกก็ ในเมืองก็ค่าห้อง ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับผม บ่เหลือครับผม เพราะหนุ่มบิมก็เคยเฮ็ดงานโรงงานมาก่อนนะครับผม บ่เหลือนะครับผม แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเองนะพี่น้องเด้อ นะครับ กลับมาหนุ่มบิมกลับมารอบนี้นะครับผม เฮ็ดมะเขือนะครับผม มะเขือเชอรี่นะครับ มะเขือเชอรี่นะครับผม <laughs> ยิงกันดี มะเขือเชอรี่นะครับผม เฮ็ด กลับมารอบนี้ บ่ได้อยู่หม่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม กลับมาอยู่หม่องใหม่ เพราะหนุ่มบิมบ่ได้ติดต่อนายจ้างเก่านะครับ ติดต่อนายจ้างใหม่นะครับผม ให้เพิ่นเดินเรื่องให้นะครับ มาตกอยู่นี่นะครับผม ผักบ่อึดสิกินเด้อพี่น้องเด้อ ผักกินหลายนะครับผม มีพริก มีสะระแหน่นะครับผม ผักไอ้กะเพรา แมงลักนะครับผม โอ้ หลายนะครับผม เป็ดไก่ก็หลายนะครับ อยู่นี่ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวหนุ่มบิมจะพาไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปเบิ่งนะครับผม สวนผักอย่างหลายเลยนะครับผม บ่อึดแนวกินนะพี่น้องอยู่นี่ <laughs> บ่ค่อยได้ซื้อนะครับผม ซุมผัก บ่คือหม่องเก่านะครับ หม่องเก่าซื้อเบิดเลย จะได้ยินเสียงปืนเป็นระยะระยะนะพี่น้องเด้อ <laughs> ผมบ่ได้ใส่หูฟังนี่ ชัดเจนนะครับผม ผมถามว่าย้านบ่นะครับผม ย้านคือเก่านะครับผม แต่ว่าก็อยู่ไปอยู่มามันก็ชินนะพี่น้องเด้อ <laughs> อยู่ให้ชินนะครับผม <coughs> เพราะว่าเป็นหยังวะติ อยู่บ้านก็สิพากันอดตายคือเก่านะครับผม อยู่นี่ก็อันตรายก็อดเอานะครับผม อยู่ให้มันชินนะครับ โอ้ แซ่บ ไม่ใช่ต้องเผ็ด <coughs> โอ้ ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันมีขนมจีนนะพี่น้องเด้อ มะละกอกรอบดีนะครับผม ยิงกันตลอดนะครับ ย้านก็ย้านอยู่ แต่ย้านอดตายหลายกว่านะครับผม คันหนุ่มบิมยังฝืนอยู่บ้านอยู่ก็บ่มีหยังนะครับผม พากันอดตายซื่อนะครับ เพราะเจ้าของเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับผม จั่งใดก็มาสู้เอานะครับ จัก 3 ปี 4 ปี ค่อยกลับบ้านนะครับ กลับมาลองเบิ่งจักตั้งนะครับผม 3 ปี 4 ปี พอได้เบิดหนี้เบิดสินนะพี่น้องเด้อ เบิดหนี้แล้วก็เก็บเงินจักหน่อยนะครับผม กลับบ้านนะครับ บ่มีผู้ใดอยากออกมาไกลบ้านไกลเมืองดอกนะครับผม คันบ่มีความจำเป็น บ่มีภาระนะครับ อิ่มแล้วพี่น้องครับ <laughs> บ่อิ่มอะไรมันเบิดล่ะ <laughs> นะครับผม ก็กลับมาแล้วนะครับผม ก็พยายามเฮ็ดคลิปนะครับผม แล้วก็พยายามจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับผม ของทุกๆคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม แต่ว่าตอนนี้หนุ่มบิมก็พยายามปรับตัวอยู่นะครับ งานก็หลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เข้างานแต่เช้า เลิกค่ำนะครับผม ก็ตอนเลิกมาก็ฟ้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ ถ้าไปกิน ตอนแลงก็กินมื้ออื่นนำจั่งซี้นะ นะครับ ครับ ถ้ามีเวลาว่างก็สิเข้าไปตอบนะครับผม มื้อละหน่อยนะครับผม เนี่ย เสียงปืนอีกแล้ว <laughs> นะครับผม จั่งใดก็จะพยายามนะครับผม เฮ็ดคลิปนะครับ 2-3 มื้อ ลงคลิปเทื่อนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ไปตอบคอมเมนต์นะครับผม ของหลายๆ นะครับผม หลายๆ ท่านหลายๆ คนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ก็บ่ลืมนะครับผม บ่ลืมนะครับ จะเข้าไป <laughs> นะครับ จะเข้าไปตอบให้นะครับผม ก็มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ คือเก่านะครับ ครับ สวัสดีครับ